สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทาง
EP นี้มาว่าในเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราท่านผู้ชมครับก็เป็นไปตามคาดนะครับมาตามนัดในการเข้าชิงชนะเลิศหลังจากที่นัดล่าสุดนะครับ ทุบใส่ฟิลิปปินส์นะแบบได้ลุ้นต้องใช้คำนี้นะฮะเพราะว่าเครื่องร้อนช้าไปนิดนึงแต่ถึงอย่างไรแล้วทีมชาติไทยของเราก็ยังคงโชว์คลาสระดับโลกนะครับพลิกกลับมาเอาชนะได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่านะครับเดินทางกันมาถึงในวันที่ 14 เนี่ยนะฮะ นักตบสาวไทยของเราแย่งซีนทุกรายการท่านผู้ชมโดยเฉพาะอาเซียนคลั่งรักพวกเธอมากไม่ว่าจะเป็นเขมร เมียนมานะครับแม้กระทั่งแฟนวอลเลย์บอลเขมรเองนะครับก็ต่างเข้ามาขอถ่ายรูปนะครับชื่นชมพวกเธอนะแบบออกหน้าออกตานะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โห แย่งซีนไปหมดเลยนะครับสู้ความน่ารักของสาวไทยของเราไม่ไหวจริงๆผมมีคลิปนะครับรวบรวมความน่ารักของสาวไทยของเราเอาไว้นะฮะท่านผู้ชมบวกกับความว้าวของอาเซียนเวลาที่พวกเขานั้นเจอนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันท่านจะอมยิ้มไม่หยุดเริ่มจากคลิปนี้ครับหนุ่มๆเขมรกรี๊ดฮะ <laughs> สาววอลเลย์บอลสาวไทยของเราดูครับโอ้โห ดูตาเป็นประกายมาก <laughs> มองตั้งแต่หัวยันเท้า ท่านผู้ชม
เยี่ยมมาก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  เยี่ยมมากคุณสมชาย เย้ เป็นอะไรครับวีบี เขาลุมหนู หนูเป็นคนสุดท้ายตลอดอ่ะ
ชชออนบอกว่าเขารุมหนูนะฮะท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศการรุมหนูกันหน่อย <laughs> ว่าเขารุมยังไงทำไมชชออนถึงนะครับโอ้โหหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสชอบแล้วฮะท่านผู้ชมนี่แหละฮะบรรยากาศหลังเกมนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเอาชนะฟิลิปปินส์ได้นะครับดูครับโอ้โห แฟนๆคลั่งนักตบสาวไทยของเรามากนะครับดูครับ แม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะนี่ครับโบกมือให้นู่นเชชออนนะครับนี่นะฮะเขารุมหนู เนี่ยเดินโผล่ก็มาทางเข้านี่โดนรุมแล้วฮะสำหรับชชออนโมกศรีท่านผู้ชมครับดูครับบรรยากาศครับโอ้โห ดูแล้วชื่นใจนะ เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับที่เจ้าภาพคลั่งไคล้คลั่งรักนะครับนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับไม่ให้รักยังไงไหวเดี๋ยวไปดูครับกับความน่ารักข้างสนามที่เล่นเอาแฟนๆเจ้าภาพนั้นโด่งรักสาวไทยของเราเป็นแถบๆกล้องถ่ายทอดสดไม่ต้องดูกันแล้วครับวอลเลย์ครับนี่มาดูสาวไทยของเราเต้นกันดีกว่า <laughs> ดูครับความน่ารักของพวกเธอครับดูสิฮะแหมบรรยากาศข้างสนามเนี่ยอะไรเอ่ยน่าดูกว่าคอนเสิร์ตก็สาวๆไทยของเรานี่แหละท่านผู้ชมนะครับแย่งซีนทุกรายการจริงๆนะฮะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับ ของทัพวอลเลย์บอลสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับแม่ โดยเฉพาะน้องวิมลรัตน์นะครับนักตบสาววัย 20 ปีกับนะน้องวริศราน้องเฟิร์นนะครับวัย 17 ปีแต่เพียงเท่านั้นติดชุดใหญ่ไปแล้วในซีเกมในครั้งนี้นะครับแจ้งเกิดแล้วครับในอำเภอถามหาตัว2คนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นนะโดยเฉพาะน้องวริศรานะครับผมตามแกมาตั้งแต่แกไปเล่นที่เวียดนามเนี่ยโอ้โหเกินวัยผมจะบอกว่านี่นักตบอนาคตไกลที่จะเข้ามาแทนรุ่นพี่ในอนาคตได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่า World Class ท่านผู้ชมครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับนักตบชุดนี้เขาเนี่ยนะไปทำงานกันที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกของญี่ปุ่นอย่างวีลีกและนะครับลีกของยุโรปนะอย่างตุรกีนะเสียดายพรพันธ์เกิดปราดนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บและไม่ได้มารวมตัวกันก็ต้องบอกว่านะครับการมารวมตัวกันเพียงแค่2วันทะลุไปถึงแชมป์ได้นะฮะก็ต้องใช้คำว่า world class แล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขครับที่ออกมาพูดถึงการรวมตัวกันในครั้งนี้
เราก็ต้องเล่นในรูปแบบของเราให้ออกมา เพราะว่า
พาน้องเฟิร์นออกมาด้วยนะครับนี่แหละฮะท่านผู้ชม
ช่วงเวลารวมตัวกันค่อนข้างน้อยก็เลยแบบต้องมีการสื่อสารกันค่อนข้างเยอะมากกว่าน่าจะเป็นการสื่อสารมากกว่าค่ะเพราะแบบอย่างบิ๋มกับเพียวอย่างเงี้ยเหมือนแบบค่อนข้างเพิ่งมารวมตัวกับทีมได้แค่2 วันมา2 วันอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็จะเน้นเรื่องการสื่อสารแล้วก็การแบบ ระบบทีมเหมือนระบบทีมตอนนี้มันเล่นกันค่อนข้างเร็วแล้วแบบบางทีก็ต้องคุยกันให้เยอะน่าจะมีปัญหาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว น้อง <laughs> ตอนแรกน้องก็ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นครั้งแรกด้วยเลยแต่ก็แบบพวกพี่ๆก็พยายามแบบบิ้วแบบเอ้ยได้แต้มทีก็พยายามกรี๊ดออกมาให้แบบเต็มที่ก็เห็นแบบเอ้ยน้องกรี๊ดออกมาก็ถือว่าน้องกรี๊ดได้ดีค่ะ
ก็ขอบคุณกองเชียร์นะคะที่มาเชียร์แล้วก็มาเชียร์แบบนี้บ่อยๆนะคะ
ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนที่มาเชียร์ที่สนามด้วยนะคะ แล้วก็ เราจะทำทุกแมตช์ออกมาให้เต็มที่ทำออกมาให้ดีที่สุดก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะยังมีแข่งอีกมากมายเลยค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับนัดสุดท้ายครับเราเนี่ยได้ไปชิงกับเวียดนามในวันนี้นะครับในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวหน้าจอให้กำลังใจสาวไทยของเรากันด้วยนะครับเพราะว่าการมาในครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ <laughs> ชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มจริงๆอย่างที่ผมบอกครับขาดแค่พรพันธ์เกิดปราดแต่เพียงเท่านั้นล่าสุดครับสื่อเวียดนามออกมาเครียดนะครับไม่ได้เครียดแค่สื่อผมว่าเครียดกันทั้งประเทศรวมถึงเฮดโค้ชอย่างเหงียนตวนเกวียก หลังจากในนัดล่าสุดนี่โอ้โหเกือบโดนอินโดนะครับตบขิดไปแล้วฮะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าแกเดือดดาลมากนะแกด่านักตบแกนี่สนั่นหวั่นไหวนะสภาพจิตใจของนักตบเวียดนามไม่ค่อยสู้ดีหลังจากที่เกือบแพ้อินโดนีเซียนะครับในรอบรองชนะเลิศก็ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะครับแกก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับนะในการโทรด่วนเลยครับไปเรียกตัว นักกายภาพบำบัดนะครับเข้ามานะฮะกายภาพบำบัดนักตบสาวเวียดนามเนี่ยนะครับถึง8คนเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายนะครับให้นักตบสาวเวียดนามนั้น สู้กับสาวไทยนะภายใน 24 ชั่วโมงให้ได้ นะครับก็ต้องบอกว่าการเดินทางมาไม่ใช่ง่ายๆนะครับถึงแม้ว่า ชายแดนเวียดนามจะติดกับเขมรก็ตามนะ นะแต่ต้องใช้การเดินทางมากกว่า 3 ชั่วโมงท่ามกลางอากาศร้อนจัดนะครับก็ต้องบอกว่านะครับการเอาชนะอินโดไป 3-2 เซตเนี่ยนะครับกินพลังของสาวเวียดนามอยู่พอสมควรทำให้โค้ช เหงียนตวนเกวียกนะครับค่อนข้างหนักใจตามสื่อนี้เลยนะครับเขาพาดหัวตัวใหญ่บอกว่าศึกหนักก่อนพบไทยโค้ชเหงียนตวนเกวียก จะแก้ปัญหากันอย่างไร นะครับเขาก็พาดหัวธรรมดาแหละนะฮะแต่เสียงผมนี่แอคโคใส่ <laughs> เราอารมณ์นิดนึงนะฮะเพราะว่าคืนนี้หนักหน่วงแน่นะครับซึ่งนะครับจากบทสัมภาษณ์ของสื่อเวียดนามที่ไปถามโค้ชเหงียนตวนเกวียกเนี่ยนะแกค่อนข้าง ซีเรียสนะครับเพราะว่านักตบแกเนี่ยสภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะครับเกือบโดนอินโดตบขิดไปอย่างที่ผมบอกนะครับเขาบอกว่าสภาพอากาศที่มันร้อนเนี่ย นะครับมันส่งผลต่อผู้เล่นเป็นอย่างมาก ยอมรับเลยนะว่าการจัดการ หาสถานที่จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลนี่โอ้โหเจ้าภาพนี่ถือว่าล้มเหลวนะครับโรงยิมนี่มีแอร์นะครับแต่เอาไม่อยู่นะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าคนมันเยอะท่านผู้ชมครับมันเนืองแน่นนะส่งผลให้กับนักกีฬาด้วยนะครับท่านผู้ชมในตามภาพนี้นะก็มีปล่องแอร์อยู่นะแต่มันเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมนะเพราะว่าโอ้ยยิมมันใหญ่และแอร์ตัวเท่านั้นเนี่ยมันจะไปเย็นได้ยังไง ครั่งวอลเล่ไงนะครับอยากเห็นวอลเล่สาวไทยนี่ทั้งแฟนวอลเลย์บอลกัมพูชาแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามโอ้โหทั้งอาเซียนนะครับแห่ไปดูวอลเลย์กันท่านผู้ชมครับแล้วไปนั่งพัดวีกันอยู่เนี่ย <laughs> มันร้อนนะผู้ชมครับก็ทำให้นะครับนักกีฬาเนี่ย เสียพละกำลังไปค่อนข้างเยอะกับสภาพอากาศแบบนี้นะครับส่งผลให้ผู้เล่นนะครับหลายคนเนี่ยไม่สู้ดีนักต่อสุขภาพร่างกายแม้แต่กัปตันทีมเขาบอกอย่างนั้นนะครับ น้องทุยใครจำน้องทุยกันได้บ้างกัปตันทีมเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ได้ไปเล่นที่ต่างประเทศในลีกของญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับคือเพลียจัดเลยนะตอนนี้กำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายกันยกใหญ่โค้ชเหงียนวานเกียรติค่อนข้าง นะครับซีเรียสในเรื่องนี้ ซึ่งมันจะต่างกันกับสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับดูครับหน้าตานักตบสาวไทยของเรายิ้มแย้มนะครับสดชื่นนะครับฟิตจัดเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าดูครับเต้นกันมาเลย <laughs> น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขสาวไทยของเราทำเพื่อประเทศชาติไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะฮะโอ้โหสุดจริงๆ EP นี้มีเรื่องเรามาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับให้กำลังใจสาวไทยของเรากันด้วยนะครับ น้องบีมพิมพิชยานะฮะที่น้องบุ๋มบิ๋มนะฮะจะฟาดใจเวียดนามในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมันจะได้ไม่พลาดข่าวสารตอนที่ผมอัพคลิปลงไป EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ